อุ๋งอิ๋งเดินมาหาแฟนคลับก่อนเขียนเลขให้ที่รถ 3 ตัวตรงๆ จากกรณีก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมกับบอสโจและทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เดินทางไปถวายเสียงร้องที่วัดหลวงปู่หมุน ก่อนจะไปกราบไหว้ศาลแม่ฮันนี่ โดยในวันนี้ทางด้านพ่อปู่ผู้นำทำพิธี ได้จับเลขไหได้หมายเลข 6 และก็เลข 2 ก่อนที่จะให้อุ๋งอิ๋งจับเลขตัวสุดท้ายได้หมายเลข 5 งานนี้ทำเอาแฟนๆเฮลั่นด้วยความยินดี แถมเลขดังกล่าวยังไปตรงกับเลขทะเบียนรถตู้คันใหม่ที่บอสโจยกให้อุ๋งอิ๋งใช้อีกด้วย ล่าสุดนะครับผู้ที่ใช้ TikTok ที่ชื่อว่า น้องลัก 0020 ได้เผยคลิปให้เห็นว่า อุ๋งอิ๋งได้เดินไปเขียนเลขที่รถให้แฟนคลับ โดยเป็นเลข 555 ซึ่งแฟนคลับก็ได้บอกว่าเลขนี้มันออกไปแล้ว 55 อุ๋งอิ๋งเลยได้พูดว่า 5 มันจะมาอีก แต่ไม่รู้ว่า 5 มากับอะไร ขอขอบคุณสยามนิวส์ที่เรียบเรียงข่าวครับ